สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ วันนี้แม่เพนมาค่ำๆด่วนๆของวันที่ 14 ตุลาคม 2568 นะคะ แม่เพนจะมานำเสนอแนวทางเลขชุดบนของแม่ค้านะคะ เพิ่นปล่อยมาให้แม่เพนแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ค่ะ แม่เพนย้านว่ามื้ออื่นเช้า เพราะว่ามีหลายแนวทางนะคะ มื้ออื่นเช้าจะมีทั้งฮานอย ลาวพัฒนา รัฐบาลไทย หลายๆอาจารย์มาให้แหน่ มื้ออื่นก็เลยลงทำคลิปไว้ให้กับ FC ทางช่องตอนกลางคืนเลยนะคะ ชุดนอนก่อนจะนอนนะคะ FC รีบมาทำคลิปไว้เพื่อว่าตอนเช้ามื้ออื่นจะได้ลงคลิปให้ FC ทางช่องแต่เช้านะคะ เลขแม่ค้ามาตอนกลางคืนวันที่ 14 วันที่ 15 แม่เพนปล่อยให้แต่เช้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย งวดนี้ขอให้ปังๆไปด้วยกันนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วหลุดแล้วเนาะ เพิ่นบอกแม่เพนอยู่ว่า เลขงวดนี้ล่างต้องเบิ้ล แต่ว่าเพิ่นให้เบิ้ล 55 กับ 57 แม่เพนพัดคนซื้อเนาะค่ะ ก็เอาแต่ 55 กับ 57 เพิ่นก็มี 77 แน่ แต่เพิ่นบ่ให้เนาะค่ะ เพิ่นเอาให้แต่ 55 นะคะ FC เพิ่นให้น้อยคู่เนาะ เพิ่นก็เลยตัดตัว 77 ออกเนาะค่ะ แม่เพนก็คนซื้อก็ซื้อแต่ส่ำนั่นล่ะเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยัง งวดนี้มาเบิ่งนำกันใหม่ เพราะว่าเลขล่าง แม่เพนได้ปล่อยให้ FC ทางช่องไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับเลขแม่ค้านะคะ เลขวิ่งล่างไปแล้ว บัดนี้มาเบิ่งเลขวิ่งบนและตัวจับคู่ ชุดบน ชุดล่าง คัดเน้นตัวใด เดี๋ยวแม่เพนไปให้ FC ทางช่องเบิ่งนำกันนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ด ผู้ใดที่ถ่า ผู้ใดที่รอคอย ก็น่าจะเป็นมื้ออื่น บ่แม่นมื้ออื่นกะมื้อตอนเช้าวันเลขออกนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่พ่อเพิ่นมั่นใจว่าจะปล่อยลาวพัฒนาเหมือนเดิมให้เนาะ เม็ดเดียว ให้ถูกให้ออกแน่นอนนะคะ เพิ่นบอกว่าให้แม่เพนไปเบิ่งช่องติ๊กต็อกของเพิ่นนะคะ ชื่อช่องอีหยังหุ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดแหละ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่เพนโทรหาแล้วเฮาค่อยฟังนำกันเนาะคะ ชื่อช่องติ๊กต็อกของเพิ่นชื่อช่องจั่งใดหุ แม่เพนจำบ่ได้ เพราะว่าแม่เพนความจำสั้นเนาะ ความจำบ่ค่อยดีนะคะ FC อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขข้างบนของแม่ค้านะคะ เด่นตัวไหน รองตัวไหน แล้วก็ข้างล่างเด่นตัวไหน รองตัวไหน แล้วก็จับคู่เน้นตัวไหน ไปเบิ่งนำกันนะคะ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบ คอมเมนต์ใต้คลิปมาแลกเปลี่ยนตัวเลขนำกันนะคะ FC ว่าผู้ใดจะถืกใจตรงใจกันตัวใดนะคะ ไปเบิ่งพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวแม่เพนเขียนให้เนาะ ค่ะ นี่เนาะค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพนมาเขียนให้เนาะ เลขแม่ค้านะคะ เลขวิ่งแม่ค้า ตัวหนังสือบ่ค่อยงามปานใดเด้อเนาะค่ะ เนาะ เลขวิ่งแม่ค้าชุดบน บนนะคะ วิ่ง ตัวใดเอ่ย วิ่ง 7 กับ 6 นะคะ วิ่ง 7 กับ 6 เนาะ เน้นที่ 7 นะคะ FC นี่ค่ะ อันนี้ชุดบน รอง 6 เนาะ นี่ค่ะ เน้นที่ 7 รอง 6 ข้างบนจับคู่ที่ 76 86 แล้วก็ 17 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนของแม่ค้านะคะ เลขวิ่งแม่ค้าเนาะ ลงวันที่ 16 ตุลาคม 68 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนนะคะ ของแม่ค้า งวดที่แล้วให้มาหลุดนะคะ งวดที่แล้ว พรุ่งนี้อาจารย์ตีแปดริ้วจะมีเลขชุดเด็ดมาให้ FC ทางช่องหนึ่งชุดนะคะ เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเพิ่นจะให้ตัวใด เฮามารอเบิ่งนำกันนะคะ <coughs> อันนี้เป็นชุดบน ส่วนล่างเนาะค่ะ ล่างเพิ่นให้มาแบบนี้เด้อ เพิ่มเติมค่ะ อันนี้แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไปพร้อมกันนะคะ ส่วนล่างก็คือวิ่งรูดเด่นที่ 0 กับ 9 นะคะ นี่ค่ะ เพิ่นให้มาเด่น 9 นะคะ เด่น 9 นี่ค่ะ ก็คือ 90 เม็ดเดียว 60 มาบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ ก็ลองเบิ่ง อันนี้กันไว้ซื่อๆ นะคะ 90 เม็ดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เนาะ เน้นที่ 9 นะคะ วิ่งล่าง ตัวเดิมที่ให้มาวิ่ง 0 ก็คือเก่านะเนาะ เพราะว่าให้มาสองตัวที่ 90 เม็ดเดียวนะคะ FC ระหว่าง 0 กับ 9 ชอบตัวไหน ก็ให้เลือกเอานะคะ ส่วนข้างบน 7 กับ 6 เน้นที่ 7 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ผู้ใดที่มักตัวใดชอบตัวใดนะคะ ให้ FC ทั้งช่องคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแลกเปลี่ยนแนวทางกันเด้อจ้ะเนาะ เพราะว่าอันนี้บนอย่างเดียวนะคะ
ของใครอ่ะ
ของแม่ค้าค่ะ
แม่ค้ามีอีกแล้วเหรอ
แม่น อันนี้ชุดบน
เลยนี่ 1771 ใช่ ตัวเดียวเลย
นี่
มีเมียขายเมียซื้อ
8676
ทำไมกล้องคุณอย่างนั้นนะ คุณกล้องตั้งอย่างนี้นี่ นี่ คุณก็ทำอย่างนี้ ขึ้นยกขึ้นมานี่ โอ้โห
ก็ชัดอยู่ แต่ว่าอยากให้
ทำไมไม่เอากล้องผมตั้ง
ไม่ ก็อยากให้ FC แคปทั้งบนทั้งล่างไปพร้อมกันไง อย่างนี้ไง เขา มันก็ชัดอยู่แล้ว มาสอนมวยกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดกล้องนี่ก็เจอมวยอีกเรียแท้ละเด้อ คุณพหัสนี่นะ สอนมวยกันอีกแล้ว การทำงานน่ะ ของไผของมัน สไตล์ไผสไตล์มัน
บอกให้ทำให้มันสวยไง
ก็สวยนะ นี่นะ ทำแบบนี้ก็สวยใช่ไหมคะ FC ผู้ใดว่าแม่เพ็ญเฮ็ดงานแบบนี้ถูกใจ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกว่าถูกใจ
ถ้าบ่ถูกใจดิ
ถ้าบ่ถูกใจ
เออ
อ่ะ บ่ถูกใจก็บอกว่าบ่ถูกใจก็จะได้ปรับเปลี่ยนเนาะเออ
แม่น มุมกล้องมันบ่ดี
บ่ดีอยู่ แต่ว่าอันหน้าโต๊ะมันแคบไง ก็เลยได้เป็นแบบนี้ แต่ปกติก็เอามาลวงนี้ก็ได้เนี่ย นี่ไง นี่ไง เนาะ เนาะ FC เนาะ อ่ะ เล่นอยู่นี่ละ FC จะด่าหัวทั้งสองผัวเมียนี่ละ อ่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อ นี่ อ่ะ นี่มันก็สวยอยู่นะ แคปชุดบนชุดล่าง เลขแม่ค้านะคะ เลขวิ่งบนเลขวิ่งล่างนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ ของแม่ค้า หลุดก็ถือว่าหลุด เข้าก็ถือว่าเข้านะคะ เนี่ยค่ะ หลุดก็ถือว่าหลุดเนาะ เข้าก็ถือว่าเข้า บนอย่างเดียวนะคะ บนอย่างเดียวค่ะ ห้ามลงล่างนะคะ ถ้าลงล่างก็ถือว่าผิดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเนาะ บนล่างเน้นตัวเดียวนี่นะคะ เน้นสุดๆเลยค่ะ ได้มาคู่เดียวเน้นๆนะคะ 90 เม็ดเดียวนะคะ FC แค่นี้แหละ ตัวเลขเพิ่นสี่คู่เองเนาะ บนสามคู่ ล่างหนึ่งคู่ จัดไป ผู้ใดชอบ ผู้ใดบ่ชอบกะ เป็นแค่แนวทางคือเก่าเนาะ FC เนาะ กะบ่ได้มัน บ่ได้บังคับให้ทุกคนมาเชื่อนะคะ FC เอ้ยเนาะ บางคนก็ว่าขี้โม้จังซั่นจังซี่ก็บ่แม่นเนาะ เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น ตัวเลขของเพิ่นนะคะ อย่าสู่ไปเว้าแบบให้เสียน้ำใจกันนะคะ FC ก็ให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนั่นแหละเนาะ อ่ะ สู้ๆ ไปนำกันค่ะ แม่เพ็ญก็อยากถืกคือกันแหละ แม่เพ็ญแฮงอยากถืกนะคะ FC ผู้ใดสิบ่อยากถืกเนาะ ตัวดีตัวเด็ดมาแต่ไสก็อยากฮู้อยากเห็นอยากได้นั่นล่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ฟ้าวรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์คนละสามไลค์สามแชร์ให้รัวๆ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ